โลกเกม Minecraft ของแท้นะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสร้างแผนที่ประเทศไทยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกันเลย
ประเทศ
นี่นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่หัวจรดใต้ เราจะเริ่มตั้งแต่ใต้จรดหัว มันดูนานๆหน่อยนะทุกคน ขอข้าม โอ้ ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงอะ โอ้โห แต่รู้สึกเหมือนว่าตรงแบบมันเป๋ๆนิดนึงอะคนดูนะ ตรงเนี้ยมันรู้สึกเหมือนมันไม่สมส่วน นี่คือภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสานอาจจะดูแปลกๆแล้วนะคนดู เดี๋ยวนะ นี่มันไทยสมัยญี่ปุ่นปะวะเนี่ย ไอ้เหี้ย จ้าเลยคนดู ผมคิดไม่ผิด โอ้ แต่ผมต้องทุบอันนี้ออกด้วย โอ้ ผมต้องเริ่มทำตั้งแต่หัวจรด ตั้งแต่ใต้จรดหัว เพราะว่าถ้าทำตั้งแต่หัวจรดใต้นะมันจะเบี้ยวนะครับคนดู โบ วู เห็นทุกคนมันน่าเบื่อตรงเนี้ย โอ้
ไปเลย ลุย
ลูกนั้นดีเลย
โอเค ถือว่าใช้ได้
เรดาพร้อมแล้ว เรดาพร้อม
เรดาพร้อม
เรดาพร้อมแล้ว เรดายังไม่พร้อม
โค้งไปไม่ใช่นัคเคิลอะ
ยูเนส ถ้านายยิงเข้าลูกนี้นายชนะ challenge เลย
โอ้
ลูกสวยแต่
ไม่เวิร์ก ไม่
เอา ไปเลยเซลีน
ลุยเลย
นัคเคิลเดฟ
โอเค เดี๋ยวค่อยมาต่อเติมใหม่ โอ้